สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะจากโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ
แก้มค่ะ
เซฟค่ะ
เมลี่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราสามคนก็ได้มีโอกาสมาที่สภาจำลองนะคะ ก็รู้สึกไงกันบ้างคะ
วันนี้รู้สึก happy มากเลยค่ะ ได้ความรู้มาก แล้วก็ได้จำลองทำแบบกิจกรรมแบบที่เขาทำกันแบบจริงๆเลยค่ะ
รู้สึกว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆของเรามีความคิดสร้างสรรค์มาก แบบว่าจำลองเหตุการณ์แล้วก็สวมบทบาทได้ดีสุด
ถูก อืมใช่ส่วนตัวของเซฟนะคะก็คือมีความสุขมากได้แบบลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือได้ role play เป็นวุฒิสภามาเสนอมาค้านอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ผมได้ทำเป็นสภาจำลองครับ โดยที่ผมได้สวมบทบาทเป็น ประธานสภาวุฒิสภานั่นเองครับ แบบสนุกมากครับ
ผมได้เป็นหัวหน้าพรรคเบอร์2ครับในการเลือกตั้ง สภาจำลองครับ ได้รับคะแนนเป็นอันดับที่1ครับ
ชื่อครูเทียนครับจากโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยครับก็วันนี้สนุกสนานมากครับกับกิจกรรมวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ลองเป็นรัฐมนตรีที่จะตอบกระทู้คำถามของสมาชิกวุฒิสภาครับ ก็ทำให้เด็กๆที่ผมพามาเนี่ยวันนี้เขาได้จำลองสถานการณ์ในการที่จะเป็นบทบาทต่างๆ ในการประชุมรัฐสภาครับแล้วก็ในการที่จะแสดงความคิดเห็นฝึกในเรื่องของการพูดนะครับแล้วก็การแสดงความคิดเห็นแบบมีเหตุผลครับ
หนูไม่เคยมีความรู้หรือว่าไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสภามาก่อนแล้วพอได้มาเห็นสถานที่จริงเนี่ยคือส่วนใหญ่ดูแค่ในทีวีใช่ไหมคะพอมาเห็นที่จริงก็คือแบบว้าวมากเพราะว่ามันใหญ่เกินที่คิดเอาไว้อีกค่ะใช่
ๆรู้สึก เดินเหนื่อย <laughs> แต่อลังการมากสวยสุดๆอยากให้ทุกคนได้มาลองค่ะ
ถูกใหญ่จริง ใช่
ครับรับรองครับคุณครูครับพามาเถอะครับรับรองว่ากิจกรรมนี้คุณครูไม่เสียหลายที่พาลูกศิษย์เดินทางมาไกลครับกิจกรรมนี้น้องๆสนุกสนานแล้วก็ได้เรียนรู้นอกห้องเรียนจากพี่ๆแล้วก็ทีมวิทยากรที่มีประสบการณ์จริงครับ
ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะก็มาร่วมกิจกรรมนี้เยอะๆนะคะเพราะว่าบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่อาจจะอยู่ในห้องเล็กๆแต่ว่ามันยิ่งใหญ่มากๆสิ่งที่เราได้รับกลับไปเนี่ยคือมีประโยชน์กับตัวเราในอนาคตมากๆเลยค่ะ
ใช่
ใช่ก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย